รถอะไรอ่ะ แล้วนำเป็น ไม่นำ
ข้อ 1ตอบอะไรลูก ข้อ 1 ข้อ 1ใหญ่ 1ย่อยนะ30เนาะ0เป็นจำนวนนับผิดนะข้อ 1ผิดข้อ2ถูกใช่ไหมข้อ3ถูกข้อ4ถูกข้อ5ถูก ข้อ6ถอดได้เท่าไหร่ 1.1 ถูกไอ้ผิดขอโทษข้อ6ผิดนะเพราะว่ามันถอดได้ 1.1 ถือว่าเป็นตรรกยะนะลูก ข้อ7 3 3 4 3 4เป็นตรรกยะอ่ะถูก7ถูกนะ8 8ถูกไอ้8ผิด8ผิดนะเป็นตรรกยะนะลูกเพราะว่าซ้ำ0ใช่ไหม8ผิดนะ ลงตอบข้อไหนวะนะ7 7 7ถูก7ถูกเพราะว่าทศนิยมซ้ำ8ก็ทศนิยมซ้ำคือซ้ำ0ก็เป็นตรรกยะเพราะฉะนั้นข้อ8ผิด7ถูก8ผิด ข้อ9ถอดรูทไม่ได้ครับเป็นอัตตะแสดงว่าข้อ9ผิด ข้อ10 A เป็นอัตตะ B เป็นตรรกยะแล้ว A คูณกับ B ย่อมเป็นอัตตะด้วยจริงไหม ไม่จริงเช่น A หนูเป็นรูท2 B หนูเป็นเลข0รูท2คูณ0ตอบอะไร0แล้ว0ยังเป็นอัตตะอยู่ไหมไม่เป็นแล้วแสดงว่าข้อ10ผิดลูก ข้อ10ผิดนะ11จำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุดคือลบ1ใช่ไหม ถูก12ผิด13ถูก14ถูก15 15ตอบอะไร15ผิดเช่น4เป็นตรรกยะ A เนี่ยเป็นเลข4ข้อ15นะ แล้วรูท4หนูถอดมาได้เลขอะไร2มันยังเป็นอัตตะไหมไม่ใช่แล้วใช่ไหม แสดงว่าข้อ15ผิดนะ16 16ตอบอะไร ตอบอะไร ตอบอะไร ผิดลูกเดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องเลขยกกำลังนะคะถ้าตัวแปรจริงๆหนูต้องใส่แอปนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องเลขยกกำลังกันนะ ผิดนะ16ผิดนะคะ ถ้าในรูทเป็นเลขยกกำลังเวลาหนูถอดหนูต้องใส่แอปนะลูก17ลูก อะไรเราตอบมาสิ ผิด17ผิดเพราะอะไร หนูก็ไม่รู้ ตอบว่าอะไร รูทลบ1เนี่ย อยู่ในเรื่องจำนวนจริงไหม ไม่อยู่ ถ้าใครเรียนเรื่องนี้คือเรื่องจำนวนเชิงซ้อน จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยบอกน้อยกว่ามากกว่าไม่ได้ บอกได้แค่ว่าเท่ากับไม่เท่า เพราะฉะนั้นตัวนี้ผิด เพราะมันอยู่ในเรื่องจำนวนเชิงซ้อน 18 18ว่าไง บวกกันยังได้1อยู่ไหม ไม่ได้อ่ะ18ผิด19ถูก20ถูก อ่ะที่มาดูข้อ21ลูก มาดูข้อ21นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว operation นะ ข้อ21 ข้อ21นะครูยกตัวอย่างก่อนนะเผื่อหนูจะลืมฟื้นหนูจดไปตรงไหนก็ได้ เช่น A หัวใจ B เท่ากับ A บวก B สมมติ A บวก B ลบ5ครูสมมติ ครูถามเอม เอม1หัวใจ2หนูจะตอบอะไร หนูก็ต้องมาทำแทนค่าถูกไหมลูกเคยเรียนตอนม.4 ใช่ไหม แทน A ให้เป็น1แทน B ให้เป็น2ถูกไหมแทนลงไปในสมการที่เขากำหนด ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว operation คือตัวที่หนูกำหนดเอง ตัวที่หนูกำหนดเองนะ หนูก็กลายเป็นอะไร1บวก2ลบ5ก็ตอบอะไรลูกลบ2เป็นต้น อันนี้คือเรียนในม.4 นะ จดตรงไหนก็ได้ จะไปจดในเล่มสีฟ้าก็ได้ หรือจะจดในเล่มสีเหลืองก็ได้ แต่ว่าพื้นที่เล่มสีเหลืองข้างล่างนี้ครูขอนะอย่าไปจดเตือนเนอะเดี๋ยวครูจะมาทำข้อ 21 นะคะ ข้างล่างสุดเดี๋ยวครูจะให้ทำข้อ 21 เมื่อกี้ครูสั่งข้อ20ทำแบบให้ครูนะ ไม่ได้ หนูจดในเล่มสีฟ้าก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าตัว operation คือมันก็คือการบวกลบคูณหารนั่นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเรื่องสัญลักษณ์
เข้าไปเรื่องตัว operation
ตัวนี้ค่ะ หนูกำหนดเป็นดอกจันก็ได้ บางคนจะเป็นแบบ A star B อะไรเงี้ย แล้วแต่
ศูนย์ไม่
ศูนย์เป็นเลขคู่เลขคี่อ่ะตอบมาสิ ตอบอะไร ในโลกนี้มีแค่เลขคู่กับเลขคี่
เอโค
เออ เลขคู่สิ เพราะว่าหนึ่งเป็นเลขคี่ไม่ใช่เหรอ มันจะเป็นเลขคู่ เลขคี่ เลขคู่ เลขคี่สลับกันใช่ไหม แปลว่าศูนย์เป็นเลขคู่ ศูนย์เป็นเลขคู่ 0เป็นเลขคู่นะลูกจำไว้เถอะ ตัวเลขมีเลขคู่กับเลขคี่เพราะนั้น1เป็นเลขคี่0ก็ต้องเป็นเลขคู่ อันนี้ให้รู้ไว้นะคะตัว operation นะต่อมาข้อ 21 นะ ข้อ 21 ในหน้า 30 เขาบอกว่าอะไร A star B เท่ากับ A บวก B ลบ2แล้ว invert ในเรื่อง star เนี่ย invert เนี่ย ของ A เท่ากับลบ A ลบ2ใช่ไม่ใช่นะคะ หนูก่อนหนูจะจดนะหนูเปิดหน้า 42 ช่วยครูหน่อยในเล่มสีฟ้าเดี๋ยวหนูค่อยจด นะคะ ทีนี้ครูถามว่าเวลาหนูจะหา invert หนูดูข้อ 5 ที่เราจดเมื่อกี้ หนูจะหา invert ได้ invert แปลว่าอะไรเลขอะไรก็ได้กระทำกับโจทย์แล้วกลายไปเป็นอะไรลูก เอกลักษณ์ใช่ไหมแปลว่าถ้าหนูจะหา invert ได้หนูต้องไปนั่งหาเอกลักษณ์มาให้ครูก่อน โอเคไหมต้องไปนั่งหาเอกลักษณ์มาให้ครูก่อน ดังนั้นข้อนี้นะคะครูกำหนด E เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ก็ได้ เอกลักษณ์ครูกำหนดให้เป็นเอกลักษณ์ก่อนต้องหาเอกลักษณ์มาก่อนนะ ทันไหมทันเปล่า ทันเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่เลขหนึ่งไม่ใช่ลบไม่ใช่ตัวเลขธรรมดาแล้วนะอันนี้เป็นเครื่องสัญลักษณ์นะคะE คือเอกลักษณ์อ้าวเอกลักษณ์แปลว่าอะไร ย้อนกลับมาดูข้อ 4 สิ เอกลักษณ์แปลว่าอะไรอะไรกระทำกับโจทย์แล้วได้อะไร ได้โจทย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้น หนูตั้งก็ได้ อะไรกระทำไอ้นี่เอกลักษณ์ถูกป่ะอะไรกระทำกับโจทย์แล้วก็ต้องได้โจทย์ถูกไหมลูก ใช่ไหม อะไรไม่รู้เพราะกำลังหาอะไรกระทำกับโจทย์แล้วได้โจทย์ถูกไหมคะ หนูก็ต้องเอาตรงนี้มาแทนในนี้แปลว่า A ก็ยังแทนด้วย A อยู่ แต่บวกกับอะไรลูก E ทันไหมแทนลงไปในนี้นะ ทันเปล่า ไอเนี่ยอันนี้งงไหม เพราะฉะนั้นเวลาหนูจะหา inverse หนูต้องหาอะไรก่อน เอกลักษณ์ก่อนถูกเปล่า ครูก็ไม่รู้อ่ะเอกลักษณ์ star A อะไรก็ไม่รู้ครูไม่รู้ครูก็เลยกำหนดเป็นตัวอักษรเป็นตัว E ให้ E เป็นเอกลักษณ์ ใช่ไหม E เป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์แปลว่าอะไรกลับไปดูหน้า42แปลว่าอะไรในตาราง อะไรไปกระทำกับโจทย์แล้วยังได้โจทย์ถูกไหมเทม ก็ครูกำหนด b ใช่ไหมอะไรไอเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้เลขอะไรก็ไม่รู้กระทำกับโจทย์ถูกไหมแล้วได้โจทย์อยู่ถูกไหม ใช่ก่อนแต่ว่าตัวเนี้ยพอมันเป็น star หนูเลยต้องไปแทนในไหน แทนในสมการข้างบน ทันไหมลูก ก็กลายเป็น a บวก e ลบอะไร ลบ2เท่ากับ a ถูกไหม ทันไหม ตัด a ทิ้งแสดงว่า e ตอบอะไร2แปลว่าเอกลักษณ์ของตัวเนี้ยคือเลขอะไร2หนูได้เอกลักษณ์แล้วนะ เพราะนั้นเอกลักษณ์เนี่ย เท่ากับ2ทันเปล่าเอ่ย ทันไหม งงไหม
งง
งงว่า
ใช่ B คือเปลี่ยนเป็น E เหรอ
อะไรนะ
ตัว B เปลี่ยนเป็น E เหรอ
ใช่ตัว b เปลี่ยนเป็น e เพราะหนูแทนลงไปในสมการนี้
อืม
ถ้าเป็นเอกลักษณ์การบวกการคูณหนูตอบได้เลยว่าเป็น1กับ0อะไรก็ว่าไปถูกไหมแต่ไอ้นี่มันไม่ใช่เรื่องบวกลบธรรมดามันเป็นเรื่องของตัว operation หนูก็เลยต้องไปนั่งหา ทันไหมลูก ทันก่อน พอได้เอกลักษณ์มาปุ๊บ ครูจะหาอะไรละ invert ครูให้ตัว i แล้วกันเท่ากับตัว invert invert star a invert แปลว่าอะไร ดูซิในหน้า42เลขอะไรก็ได้กระทำกับโจทย์แล้วกลายเป็นอะไรลูก
เอกลักษณ์
ดู เลขอะไรก็ได้กระทำกับโจทย์แล้วกลายเป็นอะไร
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์เอกลักษณ์เมื่อกี้กำหนดก็คือตัว e ถูกไหม ก็แปลว่าหนูกำหนดให้เป็นเลขอะไรลูก2เพราะหนูเพิ่งหามาถูกไหมลูก ใช่ไหมตอนนี้หนูจะหาค่า i เอาไปแทนในนี้ค่ะ a ก็คือ a บวก i ลบ2เท่ากับ2ใช่ไหม แก้หา i ให้ครูกลายเป็นเท่าไหร่ลูก4ลบ a ถูกไหมแต่เขาถามว่า invert ข้อนี้คือตัวนี้หรือเปล่า จริงไม่จริง ไม่จริงแสดงว่าข้อนี้ก็ผิด หนูจะหา invert ได้หนูไปหาเอกลักษณ์มาก่อน invert คืออะไร invert คือเลขอะไรก็ไม่รู้ กระทำกับโจทย์แล้วกลายเป็นเอกลักษณ์ แต่ตัวนี้หนูเรียนเรื่อง star นะไม่ใช่เรื่องบวกลบนะ ก็คืออะไร star กับ A แล้วมันได้เอกลักษณ์ อันนี้คือ invert ลืมนะ เอกลักษณ์แปลว่าอะไรก็ไม่รู้กระทำกับโจทย์เราได้โจทย์หนูไปนั่งหา พอได้เอกลักษณ์มาเสร็จปุ๊บหา inverse inverse แปลว่าอะไร อะไรกระทำกับโจทย์แล้วกลับไปเป็นเอกลักษณ์ ทันไหมพอทันไหม ค่อยๆทำมานะแสดงว่าข้อนี้มันผิดนะลูกคำตอบจะต้องเป็น4ลบ a แต่ในโจทย์มันให้เป็นลบ a ลบ2แปลว่าข้อนี้ผิด ไม่อันนี้เรื่อง star ในหนังสือหนู อันนี้คือการบวกลบธรรมดา อันนี้คือการบวกลบธรรมดาในเรื่องจำนวนจริง แต่ตัวนี้มันเป็นตัว operation operation ก็คือคล้ายๆบวกลบนี่แหละ แต่ว่าเราแต่งขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นถ้าหนูไปเจอตัวเนี้ยที่ไม่ใช่บวกลบจริงๆเนี่ยนะลูก เป็นสัญลักษณ์หนูต้องทำแบบนี้นะ หนูต้องทำรอยแบบนี้นะ
ไม่เข้าใจเอา a บวก i ลบสองทำไม
ตัวไหนเนี่ยเหรอ แทนนี่ A star E เท่ากับ A นี่งงไหม เอาตัวเนี้ยไปแทนในสมการครับ อันนี้ข้อ 21 แทนลงไปในนี้ A ก็ยังเป็น A อยู่ถูกไหม แต่ว่า B เปลี่ยนเป็นตัวอะไร ตัว E ลบ2ตลอด
E
ใช่ไหมครับ แล้วก็ไอ้นี่หาย E ก็เลยเหลือเลข2เอกลักษณ์ก็เลยเป็นเลข2ใช่ไหม
ไอ้ฝั่ง ไอ้ตรงที่หา inverse เสร็จแล้ว
ก็ได้เท่านี้เลย
นี่ต่อจาก a คูณ i อะ a star i
A คูณ I เพราะว่าอันนี้มันเป็น A คูณ I เท่ากับ E ใช่ไหม ซึ่ง E เราหาได้เป็นเลขอะไรลูก
สอง
2 เอามาแทน แล้วตัวเนี้ยเราก็ไปแทนในสูตร เอามาเขียน คิดก่อน แล้วคือแก้หาค่า i เพราะว่าเรากำหนด i คือ inverse เขาอยากหาค่า
เปลี่ยน b เป็น
i
e เหรอครับ
เปลี่ยน b ตัวนี้เป็น e ใช่ แล้วถ้าตัวนี้ก็เปลี่ยน b ตัวนี้ให้เป็นตัว i อันนี้เขาเรียกว่าตัว operation ที่กำหนดขึ้นเอง จริงๆแล้วตัว operation นะลูก มันจะมีอยู่2แบบ นะ ที่แบบทั่วไปที่หนูเจอก็คือเรื่องบวกลบคูณหาร อันนี้คือตัวทั่วไป ถ้าเป็นกำหนดขึ้นมาเองกำหนดเองนะ ก็คือพวกรูปหัวใจรูปสตาร์รูปอะไรแบบเนี้ยกำหนดขึ้นมาเอง
5 พฤษภาขี้โอ้โห รอภาษารอ5 โมงเลยสินะ เพราะว่า5 โมง
หน้า 43 นะคะ เล่มสีฟ้า
เคยโทรเลย
ดูในกรอบกลางหน้ากระดาษนะลูก ตรงนี้ทฤษฎีเศษเหลือเห็นไหมทฤษฎีเศษเหลือ นะหน้า 43 ทฤษฎีเศษเหลือ ทฤษฎีเศษเหลือนะคุณลบเนอะ
คะแนนสอบก็เป็นคะแนนเต็ม100อยู่ คะแนนสอบคะแนนสอบ ก็หนูยังไม่โดนคะแนนสอบด้วย ก็คือสี่มีกี่คะแนนใช่ไหมแต่ก็คือเราก็รอคะแนนสอบก็บอกก็คือเด็กมัน ก็มันจะบอกว่าเลข5คะแนน มันก็บอกครับมันก็ใส่คะแนนเต็มไปไง
ทฤษฎีเศษเหลือนะคะ
มันก็บอกเรา
มันก็จะเป็นตัวตั้ง
ที่บอก ไปคะแนนสอบ เออ
ในหน้า 43 เนาะ เท่ากับตัวหาร คูณผลหาร แล้วก็บวกด้วยเศษ ตัวตั้งนะคะ ในบทนี้มันจะเป็น px
ดูเลยนะ ไอ้นี่จริงเหรอ ตรงนี้แบบ กูไม่อยากเชื่อ เรื่องใหม่ไม่ให้
ในหน้า 43 นะลูก ในกรอบนะ
มันแปลกๆอ่ะแล้วคือมันแปลก
ตัวหารคือ x ลบ c นะคะ คูณผลหาร แล้วก็บวกเศษก็คือ pc ทีนี้ถ้าใครเทียบกับตัวเลขเนี่ย เช่น 7 หาร 2 7 หาร 2 ได้ผลหารเป็นเลขอะไร 3 เศษเท่าไหร่ลูก เศษ 1 ใช่ไหม ถ้าเอามาเทียบกับตรงนี้ ตัวตั้งก็คือ 7 ตัวหารก็คือ 2 ผลหารก็คือ 3 เศษก็คือ 1 ใช่ไหม ถ้าเป็นเกี่ยวกับตัวเลข แต่บังเอิญตัวนี้มันเป็นเกี่ยวกับพหุนาม px เนี่ยคือ polynomial ก็คือเป็นพหุนามนะคะ โดนหารด้วย x ลบ c คูณผลหารแล้วก็บวกเศษ เศษก็คือ pc นะคะ อันนี้เทียบดูก่อน สมมุติครูถามว่าถ้าเกิดเศษเป็น 0 เช่นนะ ถ้าเทียบกับตัวเลขนะ 6 หาร 2 ได้ 3 เศษเท่าไหร่ลูก เศษ 0 ตัวตั้งคือ 6 ตัวหารคือ 2 ผลหารคือ 3 เศษคือ 0 ถูกไหม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เศษหนูเป็น 0 แปลว่าตัวนี้เป็นตัวประกอบตัวหนึ่งของตัวตั้ง เราก็จะได้ว่า 2 เนี่ยคือตัวประกอบตัวหนึ่งนะของ 6 เห็นไหม แต่นี่บังเอิญเป็นตัวเลข แต่ถ้าเป็นพหุนาม ถ้าเศษเป็น 0 เราก็จะถือว่าอะไร x ลบ c นะ เป็นตัวประกอบตัวหนึ่งของ px ทันไหมงงไหม ไม่งงนะ นี่ให้ดูก่อนนะคะ ดูหน้า43แหละดูข้างล่าง ตัวอย่างใช่ไหมเขาบอกอะไรหนู จงหาเศษจากการหาร ปึ๊บด้วย x ลบ3ตัวอย่างนะคะตัวอย่างข้อที่3นะใช่ไหมตัวอย่างข้อที่3เนาะเอ้ยตัวอย่างข้อที่1ขอโทษตัวอย่างข้อที่1ให้หาเศษจากการหารความหมายก็แปลว่า px ข้อนี้คืออะไรลูก 3x กำลัง2ลบ 2x บวก7ใช่ไหมตัวนี้คือตัวตั้ง ถูกหารด้วยอะไรล่ะ ถูกหารด้วยอะไร ถูกหารด้วย x ลบ3ถูกหารด้วย x ลบ3ซึ่งตัวเนี้ยมันคือ x ลบ c ถูกไหมล่ะ ใช่ไหม ไอ้นี้ตัวตั้งไอ้นี้ตัวหารถูกไหมล่ะ แสดงว่า x ลบ3คือตัวหารถูกไหมลูกถ้าเทียบมันก็คือมีตัวเนี้ย ใช่ไหมแสดงว่า c หนูเป็นเท่าไหร่3ข้อนี้นะแบ่งครึ่งหน้านะอย่าเขียนเต็มหน้านะ แบ่งครึ่งนะครูทำให้ดู2วิธี แบ่งครึ่งนะลูก วิธีที่1นะคะครูหาเศษ จาก p วงเล็บ c หาเศษจาก p วงเล็บ c คือตัวนี้ เขาบอกให้หาเศษถูกไหมล่ะ ในเมื่อหนูรู้ว่า c เป็น3เพราะฉะนั้น เศษก็คือ p 3ตรงนี้งงไหม ตรงนี้งงไหม ไอ้นี่คือตัวตั้งไอ้นี่คือตัวหาร แต่เขาถามหาเศษใช่ไหมเศษก็คืออะไร